เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศไทย ความงดงามที่เกิดขึ้นจากตามธรรมชาติ จะค่อยๆเผยโฉมออกมาให้เราได้ชื่นชมกันอีกครั้งค่ะ วันนี้PALANLAจะพาทุกท่านไปชมความงดงามของทุ่งดอกบัวตองที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย จะงดงามแค่ไหนนั้นติดตามชมไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ทุ่งดอกบัวตอง ดอยแม่อูคอ ตั้งอยู่ที่อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ความงดงามที่ครอบคลุมพื้นที่กว่า 500 ไร่ บนความสูงประมาณ 1,600 เมตรจากระดับน้ำทะเลนี้ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวสายชมดอกไม้ตามธรรมชาติในช่วงฤดูหนาว ที่มีความสวยงามไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะ โดยภาพของดอกบัวตองสีเหลืองอร่ามตา ที่พร้อมใจกันผลิบานเต็มไปทั่วทั้งเขา ทำให้เกิดภาพที่สวยงาม น่าตื่นตา ตื่นใจ ราวกับเป็นภาพเขียนของจิตรกรชั้นยอด ซึ่งจะตัดกับภาพของเส้นถนนที่คดเคี้ยวไปมา จนเกิดเป็นทิวทัศน์ที่งดงาม และเป็นภาพจำที่มีเอกลักษณ์ของยอดดอยแห่งนี้ค่ะ ทุ่งดอกบัวตองดอยแม่อูคอแห่งนี้ ยังคงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ถึงแม้ช่วงเวลาที่ดอกบัวตองผลิบานนั้น จะมีระยะเวลาอันแสนสั้นเพียงแค่ 2 อาทิตย์ ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน แต่ก็สร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวไม่น้อยเลยทีเดียว ระหว่างทางเดินขึ้นดอยแม่อูคอ ไปจนถึงจุดชมวิว และศาลาชมวิวบนดอยแม่อูคอ จะเรียงรายเต็มไปด้วยดอกบัวตองสีเหลืองอร่าม เสมือนธรรมชาตินำพาให้ไปสัมผัสความงดงามที่ยิ่งใหญ่ และเต็มอิ่มกับสิ่งที่ธรรมชาติเป็นผู้เนรมิตขึ้นมาแบบ 360 องศา ราวกับร่างกายได้ถูกโอบล้อมด้วยธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ หากเดินทางมาชมทุ่งดอกบัวตองในช่วงเช้าตรู่ นอกจากจะได้เห็นดอกไม้สวยๆแล้ว ยังจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็น และหมอกขาวที่ลอยปกคลุมยอดดอย ตัดกับแสงอาทิตย์ในยามเช้าที่โผล่พ้นขอบฟ้า โดยมีฉากหลังเป็นทิวเขาสลับซับซ้อนสวยงามอีกด้วย ทั้งนี้บนดอยยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวไว้บริการอีกด้วยค่ะ การออกเดินทางไปท่องเที่ยว นอกจากจะได้ความสุข และได้ประสบการณ์ที่หาไม่ได้ในชีวิตประจำวันแล้ว ยังเป็นการกระจายรายได้ชุมชนท้องถิ่นในทางตรงอีกด้วย เมื่อทราบว่าการได้ออกเดินทางท่องเที่ยว มีข้อดีเยอะขนาดนี้แล้ว อย่าลืมหาเวลาแวะไปเที่ยวกันนะคะ ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ